เครื่องหมายวรรคตอนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มีดังนี้ อัศเจรีย์ใช้เขียนหลังคำอุทาน ปรัศนีใช้เขียนหลังคำหรือข้อความที่เป็นคำถาม อัญประกาศ เขียนคร่อมบทพูด หรือเครื่องหมายคำพูด บุพสัญญาใช้เขียนแทนคำบรรทัดบนเพื่อไม่ต้องเขียนซ้ำ จุลภาคใช้คั่นคำที่เรียงถัดกันไป มหัพภาคใช้เขียนหลังตัวอักษรเพื่อแสดงว่าเป็นอักษรย่อ ทวิภาคใช้เขียนแสดงอัตราส่วน สัดส่วน นขลิขิตใช้อธิบายหรือขยายข้อความเพิ่มเติม ยติภังค์ใช้แยกพยางค์ของคำเดียวกัน สัญประกาศใช้ขีดเส้นใต้ข้อความที่สำคัญ ทับ ใช้เขียนคั่นตัวเลขเพื่อแบ่งความหมายของตัวเลข ปยานน้อยใช้เขียนหลังคำที่เป็นชื่อเฉพาะเพื่อย่อคำให้สั้นลง ปยานใหญ่ใช้เขียนหลังคำที่จะมีคำกลุ่มเดียวกันอีกมากมาย ไม้ยมกใช้เขียนซ้ำคำซ้ำประโยค